สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ลูกครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอกครับโอ้ยช่วงนี้ใครๆก็อยากจะหลังเบลอร์
ครับ
ทำยังไงถึงหลังจะเบลอได้ครับ
วิธีที่ทำให้หลังเบลอใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่าหน้าเบลอเนี่ย มันมีปัจจัยอยู่ประมาณสี่ปัจจัย
ครับ สี่ปัจจัย
นะครับ ปัจจัยแรกคือเรื่องของ
ครับ
F number
ครับ
นะครับ เลนส์ตัวนั้นที่มี F number กว้างนะครับ
ครับ
ตัวเลขน้อยๆเนี่ย
ครับ
ยิ่งเบลอได้มากเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเลนส์ที่ F number กว้างอะ
ครับ
ปัจจัยที่สองเลยครับ
ครับ
ใช้เลนส์ telephoto
ครับเลนส์ที่ยาวๆ
มีทางยาวโฟกัสยาวๆนะครับแล้วซูมเข้าไปนะครับ
ครับ
เบลอได้เหมือนกัน
อ้าวแล้วถ้าเกิดไม่มีทั้งเลนส์ F กว้างแล้วไม่มีทั้งเลนส์ tele ล่ะครับ
เป็นเลนส์วายว่ากันเถอะ
ครับ
ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องเข้าใกล้แบบเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อ
อาจจะต้องเข้าใกล้แบบแล้วเดี๋ยวฉากหลังก็จะเบลอเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเลนส์ wide angle
ครับ
นะครับ ส่วนปัจจัยที่สาม
ปัจจัยที่สาม
นะครับ ก็คือในเรื่องของ background background เข้ามาเกี่ยวยังไง
background อ๋อถ้าอยากให้เบลอร์มากก็
เกี่ยวครับ
background ต้องไกลจากตัวแบบ
ใช่ตัวแบบกับ background เนี่ยควรห่างกัน
ครับ
ยิ่งห่างมากนะครับ ความเบลอจะเพิ่มมากขึ้น
อื
นะฮะอันนี้อีกปัจจัยหนึ่ง
ม ครับ
นะครับ ส่วนปัจจัยที่สี่ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวเอ่อเซ็นเซอร์รับภาพของกล้อง
ครับ
ที่มีเซ็นเซอร์ยิ่งใหญ่ยิ่งเบลอเพิ่มมากขึ้น สังเกตที่กล้องที่เป็น compact เซ็นเซอร์จะเล็ก
ครับ
พอเป็นเอ่อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เอ พี เอส Type C ตัวคูณก็ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง พอเป็น full frame ก็ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง ยิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่ครับ ความเบลอจะเพิ่มมากขึ้น
นี่คือ
สังเกตนะ
ที่คือครับ
ว่าทำไม compact ถึงถึงถ่ายเบลอได้ไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากสาเหตุเซ็นเซอร์มันเล็ก
อ๋อ สาเหตุที่คนเราจะต้องไปไขว่คว้าหา
หาก็คือเนี่ยนะเพราะเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่ขึ้นมันทำให้ความเบลอเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ปัจจัยที่สี่นะครับ พอเราเรียนรู้แล้วแล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกัน
ครับ
วันนี้ก็แนะนำเท่านี้นะพี่นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอกครับครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ลูกครับ